สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ว่าอีเป็นทั้ง FC ที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวเด้อ เมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวเมค่ะ มื้อนี้เมก็พาพี่น้องเนาะมากินข้าวค่ะ มากินข้าวที่สวนสาธารณะนะคะ มาชมบรรยากาศเด้อเนาะ มาชมฟังเสียงนกฮ้องแด่ เนี่ยค่ะ เป็นตาฮักจัง แล้วข้างหน้าเมนี้ก็อีเป็นต้นอันนี้เด้อ ต้นดอกแก้วงามจังเทียค่ะ บรรยากาศดีหลาย ดีหลาย เฮีย เมเฮ็ดกับข้าวค่ะ มากินงายเนาะ ได้พักผ่อนแด่ มื้อนี้เป็นวันหยุด โอ้ บรรยากาศดีคักแท้ เอาแท้เอาว่า ฟ้าปลอดโปร่งงามดีจังเฮีย ลมเย็นว่อยๆ นะคะ เอาพัดมาแด่ <laughs> บ่หยังดอก ให้มันเหมาะกับบรรยากาศนะ บ่แม่นหยัง <laughs> มาเด้อ มากินข้าวกับสาวเมกันค่ะ เมเหาะหยังมากินว่าติ เมเฮ็ดไว้อะเนาะ ก็มีผัก มีอันนี้ค่ะ ไข่ต้ม มันอีอยู่ไกลจักหน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแจ่ว แจ่วบะเขือ ก็คือซุปบะเขือหั้นนะ แต่ว่าบ้านเมเรียกว่าแจ่วเด้อ ผักกับก็บ่มีหยังท่านผู้ชมคะ คือเก่าค่ะ มะระ แล้วก็ผักชี มักกินซะนี้นะคะ เนาะ เอ้า เมอีขยับมาหม่องนี้แด่ มากินข้าว เรียกว่ามากินข้าวป่าหั้นนะค่ะ แอบข้าวน้อยค่ะ ข้าวนี้บ่แม่นน้อยเด้อเฮีย อันนี้ข้าวตกมาค่ะ พี่น้อง อันดอกแก้วตกมา มากินข้าวก่อน เอ้า เมก็ลืมอันใดก่อน เดี๋ยว ต้องให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาซ้อนก่อน เดี๋ยวเอามาบ่เนาะ ซ้อนก็ได้ เออ ซ้อนก็เอามาอยู่ เอา ตายแล้ว น้ำก็ให้จิบกินไปก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวนี่อีข้ออันนี้จักหน่อยก่อน วางให้เพิ่นนะ เอาใบใด เอ้า มีเอาอันนี้เนาะ ใส่อันนี้แล้วกันเนาะ จังใด ใส่ใบมะกอกดีกว่าค่ะ จักบึดเด้อ นี่ไปเอาใบมะกอกก่อน มาเฮ็ดให้เพิ่นนะ มาห่อไป เนาะ ห่อค่ะ เอาจักหน่อยหนึ่ง เอาแจ่วแด่ เอาไข่ให้เพิ่น แล้วก็เอาผัก เอาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางเนาะ เฮามาอยู่ มาขอถ่ายทำนะคะเนาะ สาธุ มาค่ะ มา ทีนี้ก็มากินข้าวกับเมค่ะ เมอีล้างมือจักหน่อยก่อนเนาะ มากินข้าวค่ะ มากินข้าวงายกับเมกัน บ้านๆ มีความสุขหลายได้มาซะนี้เนาะ จ้ำแจ่วกัน เข้ามาเล่นกีฬากัน มาเดินเล่น แต่เมมาถ่าย <laughs> มาหากินข้าวค่ะท่านผู้ชม ว่าเขาพาลูกเข้ามาออกกำลังกายกัน มาเดินเล่น คุยกัน คุย กินแซ่บๆ เนี่ย มาละ คำโจ มายุมาหยินะ เด็กน้อย นัวจัง มาเด้อ มากินข้าวกับแม่ พี่น้อง บรรยากาศคักหลาย คักเอาแท้เอาว่า เสียงนก เสียงนก ได้ยินบ่ ไข่ต้มค่ะ บ่มใส่เลยเนาะ ปลาร้านัวจังค่ะ นัวหลาย โอเค อือหือ บรรยากาศทุกคน บ่อยากอีพาก เนาะเสียงนกอะมันออกมาเนี่ยเนาะ อืม คันกินกับผู้บ่าวนี่คือหาอีแซ่บเนาะ ป้อนกันอ้ำอ้ำ อืม ไม่ด้วย ใครอะ อืม คุยมันคักๆ อืม อือหือ ดอกแก้ว หล่นลงมา ปานนาเมเล่นนั่งเนาะ อืมเต็มเลยค่ะ อืม อืม ขยับไปไกลได้มันจะได้ยินนะ โอ้ยท่านผู้ชมมีบอกเลยค่ะว่า บรรยากาศแบบสุดๆแท้ๆอีหลี มาเด้อพี่น้องคำนี้มีอีกกินเพื่อค่ะ นี่เนาะคุยคักๆเลย อืม อืม มาละคุ้มอำลำ บรรยากาศ ลมพัดวอยๆ อู้ เข้าท่า เข้าท่าค่ะ อู้เนาะ มีกาแฟจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มานั่งลมเย็นๆจิบกาแฟ เอ้า กินข้าวดีกว่า อืม ไข่ อืม พี่น้อง เมย์ใฝ่ฝันไว้ว่า คันเมย์สร้างบ้านน้อยเนาะ เมย์อยากได้บ้านน้อยหลังหนึ่งนะบ้านหลังน้อยๆอยู่ผู้เดียวนะคะแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นตาฮักแล้วก็อีปลูกต้นดอกแก้วนี่นะคะไว้บริเวณรอบบ้านแล้วเวลาที่เขาตกลงมานะมันก็ได้งามๆเราก็ได้ถ่าย Music บ่ธรรมดานะ เอาไปอยู่กับคู่ชีวิตเฮาเนาะ ยามบั้นปลายชีวิตนะ ขอหลังน้อยๆ พอ บ่เอาหลังใหญ่หรอก เขา ขึ้นมาออกกำลังกายกัน มาปั่นจักรยานแด่ มาออกกำลังกายแด่ เมย์ได้ยินเสียงนก จิบจับ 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 เพิ่นคุยกันนะ บรรยากาศคักหลาย คักอีหลีอีหลอ คักจัง ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นมาเดินจีบกัน เนาะแนะ เนาะแนะ ผู้เฒ่าเพิ่นมากันเป็นคู่มาออกกำลังกายยามบ่าย อุ๊ย แมลงวันเริ่มมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เขาได้กินปลาร้า คุยก่อน ขออนุญาตไล่ ว่ะ ว่ะ ได้ฟังทั้งเพลง ได้ฟังเสียงนก ลมพัดว่อยๆ บรรยากาศดีคัก อีเอิ้นเพิ่นมากินข้าวก็คือถ้าอีอยากอาย ดอกแก้วหล่น เน้นๆ อื้อหือ พี่น้องคักจัง บรรยากาศ ทั้งบรรยากาศทั้งอันนี้ คักคัก มื้อนี้เป็นวันที่มีความสุขหลายของสาวเม อยากให้พี่น้องป้องปายมานั่งชมวิวกับสาวเมจังเลยค่ะ งามจังวิวอะ อีหลี ดอกแก้วหล่นเต็มเลยแถวนี้นะ เนาะ เอาเมให้ดูบ่เชื่อ เอาเห็นบ่ เมบ่ได้ตั๋วเพียดอกแก้วเต็ม ต้นดอกแก้วค่ะ อู้ งามจัง เมนั่งกินอยู่เนี่ย ดอกแก้วเขาก็ตกมาบุบบับบุบบับบุบบับนะท่านผู้ชมคะ ทีนี้มาตั้งใกล้ๆ ค่ะ โอ้ย บรรยากาศดีค่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ผู้บ่าวผู้สาวมาอีกแล้ว ชวนเขากินข้าวกัน ได้แต่เบิ่งเขา ฝันน่ะ ฝันว่าอยากมีผู้บ่าวมานั่งกินข้าวซะนี่ จกข้าวเหนียวป้อนกัน น่ารักอะ <laughs> น่ารักอะ ดูข้าวเหนียว ให้สม นี่ก็อิ่มแล้วค่ะ เก็บของก่อน เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เพื่ออีกินต่อ นั่งเล่นชมบรรยากาศก่อน บ่แม่นหยังดอก ลมเย็นพัดห่วยๆ เป็นตาอยากว่า มีปลาเผาเนาะ ตำส้มตำ แซ่บคักแซ่บแน่ ขอรับประทานน้ำสักแป๊บ ท่านผู้ชมคะเมย์ก็อีอำลาพาจากไปแค่นี้เด้อ เฮ็ดอันใดก็ได้คันมีเฮ็ดอันใดบ่ถูกใจอันใดก็เมย์ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อขอให้เอ็นดูเมย์เนาะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกห้องทุกผู้ทุกห้อมทุกห้อมทุกแจ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกเด้อค่ะเมย์ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้เมย์เด้อเอ็นดูซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเมย์ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำๆรวยๆเดินทางไปทิศ ปัจฉิมทั้งสี่ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเฮ็ดอันใดก็ได้เนาะ เมย์ก็บ่มีหยังหรอกค่ะให้เมย์ก็มีแต่ความจริงใจหั้นน่ะบ่ว่าอีเป็นหลังกล้องหรือหน้ากล้องเมย์ก็เป็นคนผู้ซะนี้น่ะค่ะเนาะเมย์ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ซึ่งมันงามอีหลีค่ะ งามอีหลีบรรยากาศก็ได้ แล้วก็ เราต้องรีบมาถ่ายแต่หัวค่ำนะตะเว็นแด่บ่แม่นดอก คันถ่ายแลงกว่านี้ไปก็ฝนมันก็อีตกค่ะ พี่น้องคะเอาละเด้อมีอำลาพาจากไปแล้วเด้อสาธุสาธุมีไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ